ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะคะที่คุณครูจะมาสอนในเรื่องของพุทธศาสนสุภาษิตนะคะ ในระดับชั้นม สาม นะคะ ในระดับชั้นม สาม เดี๋ยวเนื้อหาจะมีพุทธศาสนสุภาษิตอะไรบ้างนะคะ จะตรงกับที่เราเคยรู้จักไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ อ่าก่อนอื่นมาดูคำถามลองคิดลองตอบนะคะคำถามลองคิดลองตอบนะคะ ถามว่าเราควรปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ชนะตนเองและชนะผู้อื่น แสดงว่าจะต้องเกี่ยวกับการแข่งขันอะไรสักอย่างเนาะการชนะตนเองการชนะผู้อื่นนะคะ มาดูคำตอบของครูนะ ครูบอกว่า ต้องรู้จักหักห้ามใจไม่คล้อยตามอารมณ์ยั่วยุต่างๆที่เกิดขึ้นในใจของตนเองนะคะ ถึงจะชื่อว่าเป็นผู้ชนะตนเองแล้วก็ชนะผู้อื่นด้วยนะ ชนะผู้อื่นไม่ยาก แต่ถ้าเราชนะตัวเองได้ถือว่าเราเก่งมากนะคะ มาดูเนื้อหามาดูความหมายก่อนอย่างแรกนะ เขาบอกว่าพุทธศาสนาสุภาษิตเนี่ยนะหมายถึงนะคะหมายถึงคำสุภาษิตทางพระพุทธศาสนา นะคะทางพระพุทธศาสนาเป็นคำที่กล่าวไว้อย่างสั้นๆนะคะแต่มีความหมายที่ลึกซึ้งกินใจแล้วก็ให้ข้อคิดหรือคติสอนใจที่เราสามารถนำไปปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวันนะคะ มันจะคล้ายๆกับสุภาษิตหรือคำพังเพยในภาษาไทยในวิชาภาษาไทยที่เราเรียนกันนั่นแหละนะคะแต่ว่ามันจะมีแหล่งที่มาแตกต่างกันเนาะฉะนั้นในระดับชั้นม สาม เนี่ยนะคะเราจะเรียนกันทั้งหมดสี่บทด้วยกันนะคะทั้งหมดสี่บทได้แก่อันแรกคือ อัตตาหเวชิตังเสยโยนะคะอัตตาหเวชิตังเสยโยแปลว่าชนะตนนั่นแลดีกว่าอันที่สองธรรมจารีสุขังเสติแปลว่าผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข อันที่สามปมาโท มัจจุโนปะทังแปลว่าความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย อันที่สี่สุดสูสังละพะเตปัญญาปัญญังนะคะผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา นักเรียนคนไหนที่ นักเรียนคนไหนที่อ่านภาษา บาลีสันสกฤตตรงนี้ไม่ได้นักเรียนไปฝึกด้วยนะคะถ้ามีจุดอยู่ข้างล่างแบบนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ้ามีจุดข้างล่างแบบนี้ค่ะ ออ่าง ตอเต่า และจุดที่ตอเต่า แสดงว่าตัวตอเต่านี้ เป็นตัวสะกด แล้วก็จะมีไม้หันอากาศ จะมีไม้หันอากาศอยู่ทางด้านบนตัวนี้ ตัวข้างหน้า เราเลยอ่านคำนี้ว่าอัดนะ ถ้ามีจุดอยู่ใต้ตัวไหน แสดงว่าตัวนั้นเป็นตัวสะกดนะ แล้วตัวข้างหน้าเนี่ยจะต้องมีไม้หันอากาศนะคะ อยู่ด้านบนเสมอนะคะ ประกอบเป็นคำเราเลยอ่านคำนี้ว่าอัดนั่นเอง ต่อมาถ้าคำไหนมีตัวกลมๆอยู่ทางด้านบน แสดงว่าตัวนั้นจะต้อง เติมไม้หันอากาศเข้าไป เติมไม้หันอากาศเข้าไปแล้วต้องเติมงองูเข้าไปด้วย ต้องเติมงองู คำนี้เลยอ่านว่าชิตัง นะคะ ชิตังนะคะ ต่อมาเอ่อ คำว่าอะไรอีกนะ อ่ะ อย่างเช่นตัวนี้สอเสือสระอุสอเสือ แล้วก็จุดนะคะ อันเนี้ยคือเขามีพยัญชนะคือสระอุมาให้แล้วนะ แล้วก็มีสอเสือจุดทีหลัง แสดงว่าสอเสือตัวเนี้ยเป็นตัวสะกดนะ แล้วเราก็ลองอ่านคำนี้นะคะ สอเสือสระอุ แล้วตัวสะกดคือสอเสือมันก็คืออ่านว่าสุดนั่นเองนะคะ แต่อันเนี้ย ปอปายอหญิงจุดอันเนี้ยปอปาไม่ได้มีพยัญชนะมาให้ ไม่มีสระมาให้นะคะ เราก็เลยต้องเติมตัวนี้นะคะ เป็นสระไม้หันอากาศลงไป ก็อ่านว่าปันเนาะ ถ้าจุดอยู่ตัวไหนแสดงว่าตัวนั้นเป็นตัวสะกด เราต้องดูด้วยว่าตัวหน้ามีสระมาไหม ถ้าไม่มีสระให้เราเติมไม้หันอากาศใส่ลงไป แต่ถ้าตัวพยัญชนะตัวไหนมีวงกลมอยู่ด้านบน มีวงกลมอยู่ด้านบน แสดงว่าตัวนั้นจะต้อง เติมไม้หันอากาศแล้วก็งองูลงไปสระอังนะลูกสระอังนะคะเนี่ยเหมือนสุขังนะสุขังนะอันนี้ก็มาสอนทริคของการอ่านภาษาบาลีสันสกฤตนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันอ่านยังไงนะคะ เมื่อเรารู้อย่างที่ครูบอกไปแล้วก็ลองอ่านดูนะคะ เดี๋ยวเราก็คล่องเองนะคะ มาดู พุทธสุภาษิตอันแรกนะคะ อัตตาหะเวชิตังเสยโย แปลว่าชนะตนนั่นแลดีกว่า นะคะความหมายคืออะไร มาดูความหมายของคำว่าชนะกันก่อนนะคะ ชนะเขาบอกว่ามันคือการทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นฝ่ายแพ้นะคะ หรือสามารถมีอำนาจเหนืออีกฝ่ายหนึ่งได้ แบบนี้เรียกว่าชนะนะคะ แล้วการชนะมีสองแบบคือการชนะตนเองแล้วก็ชนะผู้อื่นนะ ชนะตนเองแล้วก็ชนะผู้อื่นเขาบอกว่าการชนะตนเองคือความสามารถที่มีอำนาจเหนือตัวเองนะคะสามารถหักห้ามใจตนเองไว้ได้จากการทำชั่วการคิดชั่วการพูดชั่วนะคะยกตัวอย่างเช่นเมื่อเกิดความโกรธนะคะเราสามารถหักห้ามใจตนเองไว้ได้นะคะไม่โกรธตอบและทำร้ายผู้อื่นกลับแบบนี้แสดงว่าเราเอาชนะตัวเองได้นะคะคือชนะตัวเองแต่ถ้าเป็นการชนะผู้อื่นก็คือความสามารถมีอำนาจเหนือฝ่ายตรงข้ามอย่างเช่นการแข่งขันกีฬา เราแข่งฟุตบอลเราชนะอีกทีมหนึ่งแบบนี้ถือว่าเราชนะผู้อื่นนะคะถือว่าเราชนะผู้อื่น อ่ะแล้วเขายังบอกว่าพระพุทธเจ้านะคะพระพุทธเจ้าทรงยกย่องสรรเสริญการเอาชนะตนเองนะคะการเอาชนะตนเองว่าเป็นความดีนะคะเพราะว่าเป็นการชนะที่ไม่มีการผูกแค้นและตามแก้แค้นนะคะต่างจากการเอาชนะผู้อื่นนะคะเพราะเป็นการชนะที่มีความแค้นของผู้ที่แพ้ฝังอยู่นะถ้าเราแข่งฟุตบอลทีมเราชนะฝ่ายตรงข้ามก็แค้นเราเนาะแค้นนี้ก็อยากจะมาแก้แค้นให้ได้นะคะการที่เราไปชนะผู้อื่นเนี่ยมันมันย่อมไม่ดีนะคะ ก็คือมันอาจทำให้ผู้ที่แพ้เนี่ยตามมาแก้แค้นกลับให้เราเป็นผู้แพ้ได้ในอนาคตนะฉะนั้นตามพุทธสุภาษิตเลยที่เขาบอกว่าอัตตาหะเวชิตังเสยโยก็คือชนะตนนั่นแลดีกว่า เขาบอกว่าพุทธศาสนสุภาษิตบทนี้สอนให้เรารู้จักเอาชนะตนเองนะคะก็คือเมื่อถูกกิเลสหรือความชั่วเข้าครอบงำจิตใจนะคะไม่ปล่อยให้จิตใจของตนเองเนี่ยให้ตกอยู่ในอำนาจของกิเลสหรือความชั่วนะคะแล้วเราก็จะมีความสุขในชีวิตนะคะครูก็เลยบอกว่าการชนะตนเองเนี่ยถือว่าเป็นการเอาชนะที่ยากที่สุดนะคะการที่เราจะหักห้ามใจของตัวเองไม่ให้คิดชั่วไม่ให้ทำชั่วเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ยากมากไม่ให้จิตใจมีกิเลสเป็นสิ่งที่ยากมากนะคะฉะนั้นก็ อยากฝากนักเรียนเนาะว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าเราเอาชนะตัวเองได้เนี่ยถือว่าดีที่สุดแล้วนะคะไม่ควรเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะคะเพราะว่ายิ่งเปรียบเทียบกับใครเราก็ยิ่งถูกเนาะเราก็ต่างใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขนะคะถ้ายังไม่ดีเราก็พัฒนาตัวเองของเราให้ดีแล้วก็มาแข่งกับตัวเองนั่นแหละจะดีที่สุดนะคะ ต่อมาพุทธศาสนสุภาษิตอันที่สอง ธรรมจารีสุขังเสติหรือผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขนะคะผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขเขาบอกว่าผู้ประพฤติธรรมคือผู้ที่มีเอ่อผู้ที่ปฏิบัติตนในกรอบความถูกต้องและความดีงามนะคะ ซึ่ง แบ่งเป็นสองอย่างคือประพฤติเป็นธรรมนะคะเขาบอกว่าประพฤติเป็นธรรมนะคะมีความเที่ยงนะคะ มีความเที่ยงมีความยุติธรรมนะคะไม่ลำเอียงเพราะอคติสี่ประการได้แก่ ความรัก ความชังความหลงความเกรงกลัว นะคะประพฤติตามธรรมอันที่สองก็คือปฏิบัติตามธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเช่นปฏิบัติตนตามหลักกุศลบทสิบประการ นะคะเขาบอกว่าผู้ประพฤติ ผู้ประพฤติธรรมเนี่ยแบ่งได้ออกเป็นสองอย่างก็คือผู้ประพฤติธรรมอันแรกก็คือมีความเที่ยงธรรมมีความยุติธรรมไม่ลำเอียงนะคะประพฤติประพฤติธรรมอันที่สองก็คือปฏิบัติตามธรรมที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงสั่งสอนนะคะก็คือปฏิบัติตามหลักกุศลและกรรมบทสิบนั่นเอง ทีนี้มาดูกุศลกรรมบทสิบกันบ้างนะคะกุศลกรรมบทสิบมีอะไรนะคะ อันแรกมันแบ่งได้ออกเป็นสุจริตสาม สุจริตสามหลักธรรมสุจริตสามมีกายสุจริตวจีสุจริตและมโนสุจริตนะคะกายสุจริตก็คือเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการลักขโมยนะคะเว้นจากการกระทำผิดในเรื่องเพศเนาะวจีสุจริตก็จะเป็นในเรื่องของคำพูดนะคะก็จะมีเว้นการพูดเท็จเว้นจากการพูดส่อเสียดนะคะเว้นจากการพูดคำหยาบเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อนะคะมโนสุจริตนะคะก็จะแบ่งเป็นไม่โลภอยากได้ของผู้อื่นไม่อาฆาตพยาบาทผู้อื่นและไม่เห็นผิดจากครรลองคองธรรมนะคะก็แบ่งได้เป็นสิบข้อคือกุศลกรรมบทนั่นเอง เขาบอกว่าพุทธศาสนาสุภาษิตธรรมเจรีสุขังเสติเนี่ยนะคะหรือว่าผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขเนี่ยนะคะมุ่งสอนให้เราหมั่นฝึกฝนตนเองให้มีธรรมก็คือความถูกต้องนะคะความดีนะคะซึ่งผู้มีธรรมเนี่ยนะคะได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมมันจะย่อมให้เราอยู่เป็นสุขนะคะและยังทำให้สังคมส่วนรวมเนี่ยเกิดสันติสุขด้วยนะคะเขาก็เลยมุ่งสอนให้เรานั้นปฏิบัติตามหลักธรรมนะคะอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะเพื่อทั้งตัวเองมีความสุขและยังเพื่อส่วนรวมให้มีความสันติสุขยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะนี่ก็เป็นข้อคิดของธรรมจารีสุขังเสติหรือผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขนะคะ ต่อมาพุทธศาสนาสุภาษิตอันที่สามปะมาโทมัจจุโนปะทัง ปะมาโทมัจจุโนปะทังคือความประมาทเป็นทางแห่งความตาย อันนี้แน่นอนทุกคนรู้ว่าถ้าเราประมาทเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ มันย่อมผิดพลาดขึ้นมาทันที แล้วย่อมมีผลผลในทางที่ไม่มีที่ไม่ดีเนี่ยตามมานะคะ เขาบอกว่าความประมาทคือความขาดสติค่ะ ความขาดสติ ความเลินเล่อ ความมัวเมา และการดูหมิ่นเนาะ ซึ่งความประมาทเนี่ยถือว่าเป็นทางแห่งความตายนะคะ เห็นไหมจากภาพหนังสือพิมพ์ใส่หูฟังเดินเพลิน รถไฟชน นิสิตสาวจุฬา เรียนถึงนิสิต เรียนถึง มหาวิทยาลัยจุฬานะคะ ใส่หูฟังประมาทมากนะคะ อยู่กับตัวเองจนไม่มองทางไม่มองอะไรทั้งสิ้น ตายทันที อันนี้เราเรียกว่าคือความประมาทนะคะ คือความประมาทอย่างหนึ่งคือ เรา ไว้วางใจสิ่งรอบข้างมากจนเกินไปนะคะ เราควรมีสติกับสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวินาทีนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราต้องมีสติทั้งหมด ไม่ว่าการจะพูดหนึ่งคำออกมาเนี่ย ก็ต้องคิดนะ ต้องคิดอย่างมีสติแล้วก่อนที่จะพูดอะไรออกไป หรือจะแสดงพฤติกรรมอะไรออกไปสักอย่างหนึ่ง เราต้องคิดถึงผลดีและผลเสียนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราขาดสติเนี่ยนะคะ มันเป็นทางแห่งความตายทันทีนะคะ เขาบอกว่านะคะ ข้อคิดจากปมาโทมัจจุโนประทัง หรือความเป็นความประมาทเป็นทางแห่งความตายเนี่ยนะคะ มุ่งสอนให้เราเห็นโทษของความประมาท ก็คือให้เราตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะ มีสติอยู่เสมอนะคะ เพราะว่าความไม่ประมาทนะคะ จะทำให้ชีวิตประสบแต่ความสุขความเจริญนั่นเองนะคะ ก็ฝากนักเรียนไว้ด้วยในเรื่องของข้อนี้คือความไม่ประมาทเป็นทางแห่งความตายนะ บางเรียนบางคนก็ยังแบบว่าใช้ชีวิตแบบสนุกสนานนะคะ ในช่วงของการเรียนออนไลน์อะไรตอนนี้นักเรียนก็ยังใช้ชีวิตแบบมีความสุขนอนเล่นเกม นอนเที่ยงคืนนอนตีหนึ่ง ตอนเช้าไม่ตื่นเรียนตื่นไม่ทันเนาะ ครูสั่งงานก็ยังไม่ทำอยู่นี่แหละนะคะ เดี๋ยวเวลาใกล้สอบเนี่ยนะ นักเรียนจะเริ่มไปสู่ทางแห่งความตายแล้วนะคะ เพราะว่านักเรียนประมาทเนาะ เพราะนักเรียนประมาท นักเรียนเล่น นักเรียนไม่สนใจ พอใกล้สอบปุ๊บเนี่ย นักเรียนจะเริ่มทุกข์ จะเริ่มทรมานแล้ว เพราะว่างานสุมมาเยอะมากนะ ฉะนั้นก็ให้นักเรียนเอาพุทธศาสนสุภาษิตข้อนี้นะคะ เป็นข้อคิดทางใจ แล้วก็เอานำไปปฏิบัติใช้กันให้ได้ด้วยนะคะ ต่อมาพุทธศาสนาสุภาษิตอันสุดท้ายของวันนี้ก็คือสุดสูสังละพะเตปัญญัง ก็คือผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญานะคะ เขาบอกว่าปัญญาคือความรู้ความเข้าใจในเรื่องของโลกนะคะ ที่เราเรียนกันไปแล้วปัญญาสามอะนะคะ ปัญญาคือความรู้ความเข้าใจในเรื่องของโลก และชีวิตนะคะ รู้ตามสภาพความเป็นจริงแบ่งออกเป็นสามประเภทตามแหล่งการเกิดปัญญา คืออันแรก สุตตมยปัญญา คือความรู้ความเข้าใจที่เกิดจากการฟังนะคะ สุตตมยปัญญา คือความรู้ความเข้าใจที่เกิดจากการฟัง สอง จินตมยปัญญา คือความรู้ที่เกิดจากการคิด สาม ภาวนามยปัญญา คือความรู้ความเข้าใจที่เกิดจากการปฏิบัติหรือลงมือกระทำนะคะ อันนี้คือแหล่งกำเนิดของปัญญาของมนุษย์ชีวิตเราทุกคนนะคะ ถ้าความรู้ที่เกิดจากการฟังการอ่านหรือว่าการเรียนเนี่ยที่เรากำลังนั่งเรียนอยู่เนี่ยถือว่าเป็นสุตตมยปัญญานะ แต่ถ้าเป็นความรู้ความเข้าใจที่เกิดจากการคิดไต่ตองของตัวเองถือว่าเป็นจินตมยปัญญา และถ้าเป็นความรู้ความเข้าใจที่เราลงมือปฏิบัติเองนะคะ เรียนเสร็จแล้วนักเรียนไปทำแบบฝึกหัดเอง อันนั้นถือว่านักเรียนเกิดภาวนามยปัญญานั่นเอง เขาบอกว่าสุตตมยปัญญานะคะ ตามพุทธศาสนสุภาษิตนะ บทนี้นะคะ เกิดขึ้นจากการฟังที่ดีเท่านั้น ก็คือต้องมีสติและสมาธิในการฟัง อย่างเช่นเมื่อเรียนดูคลิปวิดีโอครูสอนเนี่ยที่ครูกำลังสอนเนี่ย ถ้าเปิดผ่านทิ้งทิ้งทิ้งไป แล้วก็นักเรียนก็เดินไปก็เดินมา ไม่ถือว่า เอ่อเข้าถึงสุตตมยปัญญานะ เพราะว่าสุตตมยปัญญาจะต้องฟังนะ ฟังด้วยความตั้งใจ ต้องมีสมาธิ ต้องมีสติในการฟังนะ ถ้าใจเลื่อนลอยไม่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ฟังเนี่ย ก็จะไม่รู้ว่าฟังอะไรอยู่ แล้วก็ไม่รู้เนื้อหานะ ไม่รู้เนื้อหาที่ครูสอนว่าสอนเรื่องอะไร และสุดท้ายมันก็จะทำให้เรียนไม่เกิดปัญญานั่นเองนะคะ ทีนี้สุดสูสังลภเตปัญญังนะคะ ผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญานะคะ เขามุ่งสอนให้เราเห็นคุณค่าของการฟังนะคะเขาบอกว่าการฟังเป็นหนทางหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญญาเนาะ แล้วก็ปัญญาที่ได้เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะคะ ผู้ฟังจะต้องมีสติ มีสมาธินะ ก็คือมีความตั้งใจนะคะ ตั้งใจที่เราฟังสิ่งที่ อะไรก็ได้ที่มันเป็นความรู้หรือว่าที่กำลังดูคลิปวิดีโอครูตอนนี้นะคะ ถ้าเรียนตั้งใจฟังนักเรียนก็จะเข้าใจว่าเออมันพูดถึงเรื่องอะไรเนาะ มันมีความเป็นมาเป็นไปอะไร สุภาษิตอันนี้มันสอนเรื่องอะไรอะไรแบบเนี้ยนะคะ นี่ก็เป็นพุทธศาสนสุภาษิตอันที่สี่ มาดูกิจกรรมจับคู่ กิจกรรมจับคู่กันนิดนึงนะคะ ภาพแรก นะคะ ภาพแรก ภาพแรกเป็นภาพเหมือนคนนั่งเนาะ เข้าศีลอะไรประมาณเนี้ยนะ นั่งสมาธิ ภาพที่สองเป็นภาพเกี่ยวกับเหมือนการทำบุญอะไรสักอย่างเนาะ อันที่สามรถชน อันที่สี่เหมือนเป็นผู้แข่งชนะนะคะ มาดูภาพแรกจะตรงกับสุภาษิตอันไหน พุทธศาสนสุภาษิตอันไหนนะคะ ภาพแรกคือธรรมจารีสุขังเสตินะ ก็คือผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขนะ จากภาพก็เหมือนว่ากำลังนั่งสมาธิเนาะ เหมือนกับการเข้าศีลอะไรอย่างเงี้ยสักอย่างหนึ่งนะคะ ต่อมาภาพที่สองการทำบุญนะคะคือ สุดสูสังละพะเตปัญญังเหมือนกันนั่งฟังเทศฟังธรรมนะคะคือเขาบอกว่าผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ภาพที่สามรถชนแน่นอนต้องเป็นอันนี้แน่นอนก็คือปะมาโทมัจจุโนมัจมัจจุโนปะทังนะคะ ความประมาทเป็นทางแห่งความตายนะคะและสุดท้ายก็ต้องเป็นอัตตาหเวชิตังเสยโยก็คือชนะตนนั่นแลดีกว่านะคะไม่ควรไปแข่งขันหรือว่าไปแข่งอะไรกับใครนะคะ สุดท้ายสรุปความรู้ค่ะของเรื่องพุทธศาสนาสุภาษิตนะคะพุทธศาสนาสุภาษิตก็คือคำสุภาษิตทางพระพุทธศาสนาเนาะเป็นคำกล่าวที่สั้นๆนะคะแต่มีความหมายมีใจความที่ลึกซึ้งกินใจรวมถึงยังเป็นข้อคิดแล้วก็เป็นข้อปฏิบัติเพื่อให้ชาวพุทธเรานะคะมีชีวิตที่สงบสุขนั่นเอง ซึ่งพุทธศาสนาสุภาษิตเนี่ยนะคะ ที่เราเรียนกันก็มีด้วยกันทั้งหมดสี่อันก็คืออัตตาหเวชิตังเสยโยนะคะคือชนะตนนั่นแลดีกว่านะคะธรรมจารีสุขังเสติคือผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขปะมาโทมัจจุโนปะทังคือความประมาทเป็นทางแห่งความตายและสุดท้ายคือสุดสูสังละพะเตปัญญังนะคะผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ จบสำหรับ เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ในเรื่องของพุทธศาสนาสุภาษิตนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเรามาเจอกันในเนื้อหาในเรื่องของพระไตรปิฎกนะคะพระไตรปิฎกคืออะไรเนาะแน่นอนพระไตรปิฎกคือหลักธรรมคำสอนเนาะหลักธรรมคำสอนของศาสนาพุทธต้องมีความสำคัญมากๆแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะคลิปนี้ก็ฝากนักเรียนนะคะตั้งใจเรียนนะคะทุกคลิปที่ครูสอนนะคะตั้งใจทำทุกอันเลยนะขอให้เรียนทุกคนเข้าเรียนเข้ามาเรียนให้ครบจะมาเรียนตอนไหนก็ได้นะคะวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ